อันนี้เป็นมะละกอนะทุกคน ซื้อมา ซื้อมะละกอมาทานแล้วก็โยนเม็ดทิ้ง ปรากฏว่านางงอกจ้านี่ สูงท่วมอกแล้วจะเท่าอกแล้ว นี่ มะละกอปลูกในกระถาง ส่วนต้นนี้นะให้ทายต้นอะไรจ้า ต้นอะไรจ้า แล้วเขาก็ออกลูกด้วยนะเนี่ย นี่เห็นไหม คุ้นๆไหม ต้นกาแฟทุกคน นางคืออาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ปลูกขึ้นเด้อ เนี่ยนางรอดตายเนื่องจากนางโดนน้ำแอร์ตกใส่ทุกวันนางก็เลยรอด เห็นใบอย่างนี้หอมนะจ๊ะ นางคือต้นฟิกนั่นเองก็คือมะเดื่อฝรั่งนะทุกคน แล้วก็เคยติดลูกไปแล้วสองครั้งนะ เนี่ยรอดตาย นางก็อยู่ในกระถางใหญ่สูงอยู่ นี่คือต้นอะไรเป็นรูปหัวใจ นางคือโฮย่านะคะ โฮย่าด่างรูปหัวใจ นี่เป็นอีกต้นนะทุกคนที่แบบว่าเลี้ยงมาประมาณ นานมากเลย เป็นปีอะมันถึงจะออกดอกนะ ดีนะที่มันรอดตายอะทุกคนดู สีสวยเชียววันเนี้ย สวยงาม แดดก็แรงนางก็บานสู้เนาะ แต่คนไม่ไหวร้อนมาก ดอกไม้สวย